สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบพี่วาโยอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวาโยชวนชิมค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยเพราะหิวแล้วนะคะ วันนี้อ้าวยังไม่ได้บอกกับข้าวเลยว่ามีอะไรนะคะ กับข้าวมีน้ำพริกตาแดงค่ะ ไข่ต้ม แล้วก็หมูสามชั้นทอดเค็มค่ะ ที่ทอดไว้เมื่อวานเอามากินด้วยนะคะ ไข่ต้มมี2ระดับแบบไข่มะตูมแล้วก็แบบอย่างเงี้ย แบบอ่อนๆมีเดียมมีเดียมค่ะ โอเคแล้วตักข้าวเลยดีกว่าเนาะ โอ้ข้าวร้อนๆเลย น้ำพริกตาแดงก็ต้องกินกับข้าวร้อนๆหรือข้าวนึ่งร้อนๆเนาะก็คือข้าวเหนียว หลายคนถามว่าใช้ข้าวยี่ห้ออะไรหุงข้าวใช่ไหมคะ ก็ตาฉัดบ้าง หงทองบ้าง แต่ต้องเป็นข้าวหอมมะลิอย่างดี เพราะว่าพี่วายโยเป็นคนที่ชอบแบบว่ากินข้าวแบบนิ่มๆหน่อยนะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าบ้านใครชอบกินข้าวแบบไหน แต่ถามพี่วายโยมา พี่วายโยก็ จะกินข้าวแบบข้าวหอมมะลิ พอแล้ววันนี้ข้าวแค่นี้พอ อันนี้ค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนไปเนี่ย อันนี้คือตาฉัดนะคะ เป็นหงทองก็ได้ถุงสีแดงเหมือนกันแล้วแต่ค่ะนะคะ ถุงนี้น่าจะประมาณ200นิดๆค่ะ โอเค น้ำล้างมือก็พร้อมแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวแบ่งไปหน่อยดีกว่า เพราะยังไงก็กินไม่หมด ทำน้ำพริกตาแดงก็ แบ่ง ใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้ ไปเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็แบ่งมาให้ป๋าอ้นกิน กินได้นานเลยแหละ นั่นแหละ เวลาทำเราก็ทำกลางๆไว้เนาะ อ่ะ เติมน้ำปลาหน่อย พี่วายโยชอบแบบบีบมะนาวเติมไปด้วย แต่บางคนเขาไม่กินกันนะ แต่พี่วายโยกิน สัก2ซีก โอเค ถ้วยใหญ่ไปป่ะเนี่ย นี่ค่ะ ขอบี้แป๊บหนึ่งจะได้ไม่นานก็จะ เอาไข่ต้มเซตนี้มากินละกัน เพราะว่าน้ำฉ่ำๆนะคะ เริ่มกินได้ค่ะ ไข่เป็ดต้ม อันนี้ไข่เป็ดต้ม น้ำพริกเลยละกัน เข้ากันมาก คือทำกลางๆไว้ไม่เค็มจ๋า ไม่หวานนะคะ ถ้าคนกินพอออกจากตู้เย็นแล้วก็มาใครอยากจะเติมน้ำปลาก็เติมไปใครอยากจะเติมน้ำตาลอีกก็เติมไป แต่ส่วนมากเขาจะไม่เติมมะนาวแต่พี่วาโยเป็นคนที่เติมเอาเอง อร่อยจริงจัง คือไม่เผ็ดมากเผ็ดพอดีพอดี แต่ถ้าคนกินไม่เผ็ดก็เผ็ดนะ ฟักทองล้ำลำ ฟักทองอร่อยหวาน น้ำพริกพวกแบบอย่างเงี้ยมันจะคล้ายๆกันหมดละค่ะน้ำพริกตาแดง น้ำพริกเผาน้ำพริกกากหมูก็ วัตถุดิบแบบมันแตกต่างกันไม่มาก แต่เรื่องรสชาตินี่ก็ขึ้นอยู่ว่า ท้องถิ่นนั้นๆเป็นยังไงเนาะ น้ำพริกตาแดงอันเนี้ย มันเป็นประมาณภาคกลางค่ะ ภาคเหนือเขาจะไม่ค่อยใส่น้ำตาลด้วยซ้ำนะคะ บางบ้านก็ใส่ปลาย่างบางบ้านก็ใส่กุ้งแห้งป่น บางบ้านก็ใส่ปลาร้าบางบ้านก็ใส่แมงดา แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ อันนี้ผักก็เยอะอยู่นะฟักทอง เนี่ยผักบุ้ง มะเขือต้มมะเขือเปราะสตอต้มสตอดิบแตงกวา คือขาดเห็ดอ่ะ ไข่เห็ดนึ่ง ก็จะซื้อมานึ่งแหละ แต่ถุงเบลเลอร์เลยอ่ะ ที่แมคโครอ่ะ เพราะตลาดสดแถวนี้ปิดหมดเลย ซื้อมาก็เหลือได้ ถูกใจแม่ ไม่น่าเชื่อว่าจะทำอร่อยขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวจะแบ่งใส่กระปุกส่งให้ที่บ้านกินบ้าง ให้แม่กิน ให้แม่ลองชิมฝีมือลูกสาว วันนี้มีทั้งสตอต้ม แล้วก็สตอสดเลย อร่อย น้ำพริกผัดกากหมูก็ทำคล้ายๆอย่างนี้แหละค่ะ แบบโบราณโบราณนะคะ แบบแฉะๆ เขาบอกว่าน้ำพริกตาแดงเนี่ย ใส่แมงดาไปด้วยอร่อยมาก แต่พี่วาโยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินแมงดาไง มันมีกลิ่นที่เราไม่ชอบไง แต่บางคนเขาว่ามันหอม แต่พี่วาโยว่ามันเหม็น ไข่ ต้มกำลังสวยแหละ อันนี้ต้มประมาณ9 นาทีค่ะ คลุกไข่คลุกข้าว ฟักทองหวานมาก ลืมบอกวันที่เลย วันนี้วันที่ 11 ฮะ 11 เมษายน อยู่แต่ในบ้านตั้งแต่วันที่ 19 มีนาค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย คือหายจาก Facebook ไป 2-3 วัน เพราะว่า ไปไลฟ์สดที่เพจกับ ที่ Facebook ค่ะ ไม่ได้ไลฟ์มาสดมานานมาก ประมาณสัก 2-3 ปีได้ ก็ขอบคุณค่ะ ที่ยังให้การต้อนรับเป็นอย่างดีสำหรับไลฟ์สด วันนี้มาที่ YouTube อันนี้นะคะ เก็บไปได้นานเลย ไว้ในตู้เย็นใส่ขวดโหลใส่กระอับไว้ หมูกรอบต้มอร่อย พอได้กินพริกตาแดงปุ๊บจะคิดถึงอันนี้เลย จอบประกาบ อยากกินเหมือนกันนะ วันไหนหาเวลามาเหมาะ จอบอากาศกินสักหม้อหนึ่ง สตอ เริ่มอิ่มแล้วค่ะ ผักเก็บไปได้ เดี๋ยวกินมะเขือให้หมดดีกว่า พวกนี้มันเก็บไว้ไม่ได้ไม่มาก อร่อย ผักข้าวอีกนิดนึง ขณะนี้เวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งค่ะ อันนี้เป็นกับข้าวมื้อแรกนะคะ ตื่นมายังไม่ค่อยหิวอะไรเลยอ่ะ ก็กินแค่มะละกอไป โน่น ยังสามารถอัด ฟักทองได้อีกชิ้นอยู่ โอเคค่ะ วันนี้ก็อิ่มไปอีกมื้อนึงนะคะ ไว้ยังไงแล้วก็เจอกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ช่วงนี้ว่างทำเมนูได้ตลอดเลยนะคะ ก็ ดูกันในบ้านนี่แหละค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปกินข้างนอกเลย ไม่ได้ไปข้างนอกเลย ช่วงนี้คือแบบว่าถามว่าเหงาไหม ก็มีเหงาบ้าง ถามว่าเบื่อไหม ก็เบื่อบ้าง แต่ทำไงได้เราก็ต้องอดทนนะคะ เบื่อเหงา ก็ยังดีกว่าเราจะเป็นโรคนะคะ อยู่กับบ้านค่ะ ถือว่าช่วยชาติ ช่วยพยาบาล ช่วยหมอค่ะนะคะ เราก็ต้องเซฟตัวเองอะเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ